สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้นะคะ ตุ๊กตามีผลลัพธ์จากนักเรียนในคอร์สระเบิดตัวตนที่แท้จริงสร้างความมั่งคั่งมาให้เพื่อนๆชมค่ะ ว่าเวลาที่เราเจอตัวตนที่แท้จริงนั้นนะคะ รู้สึกอย่างไร แล้วมันสร้างผลลัพธ์ให้กับชีวิตเราจริงหรือไม่ คุณเคียงขวัญนะคะ เป็นนักเรียนคนหนึ่งที่ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่เธอได้เรียนบทเรียนที่ชื่อว่าการเสนอแนะตัวเองค่ะ เชื่อไหมคะ ยังไม่ถึง สามสิบ วันค่ะ เธอ inbox มาหาตุ๊กตา แล้วบอกว่าค้นพบตัวเองแล้ว และได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน จริงๆ เธอบอกว่าเธอรู้ว่าเธอมีดีนะ แต่ไม่กล้าลุกขึ้นมาทำค่ะ พอใช้วิธีการเสนอแนะตัวเองทุกเช้าค่ำดังรายละเอียดในคอร์สที่ตุ๊กตาให้ไว้ จนกระทั่งค้นพบตัวตนที่แท้จริง เธอรู้สึกว่าตัวเองยิ่งใหญ่ รู้สึกว่าเธอสามารถทำบางสิ่งบางอย่าง ทิ้งไว้ให้กับโลกนี้ได้ เธอรู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลังจากนั้น เธอออกไปลงมือทำ ลงมือสร้าง ออกมาบอกให้โลกรู้ว่าเธอคือใคร ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตเปลี่ยน มีออเดอร์ มีคนอยากรู้จัก ตุ๊กตาก็รู้สึกว้าวมากๆเลยนะคะ หลังจากที่ติดตามผลงาน คือในวันแรกกับวันที่เจอตัวเองคนละคนเลยค่ะ ตุ๊กตานะคะ ได้พูดคุยกันตั้งแต่วันแรกที่เธอเข้ามาซื้อคอร์ส ก็ยังแอบกังวลอยู่นิดๆ แต่ตุ๊กตาก็วางใจว่าการเสนอแนะตัวเองทำให้ตุ๊กตาเจอตัวตนที่แท้จริงได้ ทุกคนก็ต้องทำได้ ลองไปชมกันนะคะว่าเวลาที่เจอตัวตนที่แท้จริง มีสภาวะความรู้สึกอย่างไร
สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋ยนะคะ เคียงขวัญแรงสืบศิลป์ค่ะ สวนเกษตรเงินล้านบ้านไร่เคียงขวัญนะคะ การเสนอแนะตัวเองเป็นเคล็ดลับที่โค้ชตุ๊กตาได้ให้ไว้กับคณะลูกศิษย์ที่เข้าไปเรียนคอร์สนะคะ การเสนอแนะตัวเองคืออะไร คือการที่เราอ่ะ คือโฟกัสว่าเราจะเป็นใครในโลกใบนี้ พอได้รู้วิชานี้ได้รู้เคล็ดลับนี้นะคะ อุ๋ยเอามาใช้ทุกวันเลยคือพลังมหาศาล พลังมากมายที่มันเกิดขึ้น มันคือแรงดลใจที่จะทำให้อุ๋ยนะคะ ออกมาไลฟ์นะคะ นำเสนอให้กับผู้คนได้เห็น ได้สัมผัส ไม่ว่าจะเรื่องของการอ่ะสมุนไพร เรื่องของวิถีชีวิตที่เป็นธรรมชาติที่อุ๋ยเป็นอยู่แบบนี้ค่ะ มันทำด้วยแรงบันดาลใจ มันทำด้วยความรู้สึกที่มีพลังมากๆเลย แล้วยิ่งทำนะ ยิ่งมีความสุข เราก็จะได้รู้ว่าเหมือนเราได้ค้นหาตัวเองเจออะค่ะ ว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่เรารัก มันคือสิ่งที่เราชอบ คือมันประมวลออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เสนอแนะตัวเอง เสนอแนะตัวเอง รู้สึกซาบซึ้งขนลุก น้ำตาไหลเลย พูดแล้วก็จะน้ำตาไหล เนี่ย แค่ แค่จะพูดถึงอะ แค่นึกถึงอะ ก็ มันเหมือนกับว่าเราได้เจอ เจอตัวตน ของเรา ที่ใช่ ที่ ที่เรา เขารอวันนี้มา มานาน มาตั้งนานแล้ว ที่ให้เราอะได้รู้เรื่องนี้ มัน มันสั่นสะเทือน มันแบบขนลุก แล้วเราก็รู้สึกซาบซึ้ง ซาบซึ้งมาก เราสัมผัสได้ถึง ถึงความรัก ถึงมันเหมือนกับว่าการรอคอยที่ ที่ ที่สิ้นสุดลงอะไรแบบนี้เหมือนกับ ได้ ได้เจอแล้วนะ ได้เจอกันแล้วนะอะไรแบบ เหมือนใครคนหนึ่งที่ ที่รอกันมานานแสนนานแล้วก็ สุดท้ายก็ได้เจอเหมือนกับว่าเป็นความรัก มันคืออีกคนหนึ่งของเราอะ ที่ ที่เขารอให้เราได้ ได้เจอตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะคะ นี่ นี่แค่เล่า เล่านะ พอเสนอนะว่าตอกย้ำ ตอกย้ำเข้าไปแล้ว พอมัน มันใช่ มันถึงจุดหนึ่งอะ มัน มัน มันก็พรั่งพรูออกมา แล้ว มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นหลังจากนั้น เรา เราจะได้ยินเสียง ข้างในตัวเรามากขึ้น แล้วหลังจากนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไร มันเหมือนกับทุกอย่างมัน มันโฟล์ไปหมดเลย มัน มันโฟล์มันราบรื่น นะ ออเดอร์ อ่ะ เสนออะไรไปก็มีออเดอร์ มีคนสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อว่าถ้าใครได้สัมผัสแล้ว มันอินอะ มัน มันฟิน มัน มันสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆ ลงมือทำนะคะ หาตัวเอง เสนอแนะตัวเอง แล้วก็ action ค่ะ บอกให้โลกรู้ไปเลย เธอคือใคร ค่ะ
ขอบคุณคุณเคียงขวัญมากๆเลยค่ะ ที่ออกมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ สำหรับนักเรียนที่อยู่ในคอร์ส สี่ร้อย กว่าชีวิต ถ้าดูคลิปนี้ตุ๊กตาอยากให้ทุกคนเนี่ยลงมือทำนะคะ เพื่อที่จะค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใน ให้ระเบิดออกมาค่ะ แล้วแปลเปลี่ยนปณิธานให้เป็นความสำเร็จ ให้เป็นเงินทองที่จับต้องได้นะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่อยากจะค้นพบศักยภาพของตัวเอง อยากจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงแล้วแล้วก็สามารถ inbox มาสอบถามทางเพจ ยกจิตยกใจยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาได้นะคะ หรือ ไลน์ แอด โค้ชตุ๊กตานะคะ ทักมาได้เลยค่ะ และสามารถรับบทเรียนฟรีทุกวันได้ด้วยนะคะ การเจอตัวตนที่แท้จริงสำหรับตุ๊กตาแล้วนะคะ สำคัญมากๆ เพราะสิ่งนี้ทำให้ตุ๊กตามีวันนี้ค่ะ ตุ๊กตาต้องขอขอบพระคุณท่านนโปเลียนฮิลมากๆเลยนะคะ เป็นศาสตร์ที่ตุ๊กตาได้มาจากท่านค่ะ แล้วสิ่งที่ตุ๊กตาลงมือเสนอแนะตัวเองนะคะ อย่างเข้มข้น ทำให้ตุ๊กตาได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของตัวเอง และเป็นตุ๊กตาในทุกวันนี้ค่ะ